น่าจะได้นะ ถึงบ้าน16 เมตร เอาไปดิเพื่อน <laughs> เขาก็มาหาเฉยเลย มาเพื่อนตัวเราเตี้ยนะ เชี่ยวพลังขึ้นเต่าไปโดน ไอ้เปิดล่าเพื่อน เราเปิดกรอบนี่ไงเห็นทุกคนเลย เดี๋ยวมันส่องไม่ได้เพื่อน มันไม่ใช่ The Wraith มีเครื่องอยู่ใกล้ดิ warp เลยอะ คือเราต้องกดดันอะให้เขาติดคำสาปให้ได้อะ เฟลิกซ์สวัสดีเพื่อน โอ้โหง้างแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไก่ โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ test patch 5.6.0 เนาะที่มีผู้รอดชีวิตใหม่แล้วก็ killer ใหม่เนาะ The Ring นั่นเอง <laughs> ไม่รู้เรียกถูกไหม แต่จะเรียก The Ring แล้วกัน ก็เริ่มจากเซอร์ก่อนละกันเนาะเป็นผู้รอดชีวิตทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยแต่หน้านี่คือเกาหลีชิบหายเลย เหมือนทิกเตอร์เวอร์ชันแบบเป็นเซอร์ประมาณนั้น <laughs> คือหล่อจัด โดย perk ที่มากับเขาก็จะมีคำแนะนำของบุปการี ที่เวลาเรา stun ฆาตกรได้อะไม่ว่าวิธีใดก็ตามเนาะรอยเท้ารอยเลือดแล้วก็เสียงร้องเราจะหายไปเป็นเวลา 10 วินะ อันนี้คือเลอะเทอะนิดนึง แต่ถ้าเราเอามาใช้ตอนแบบแทงหลังหรือตันตู้น่าจะพอได้อยู่ perk ที่ 2 ก็จะเป็นสัมพันธ์อาทร ที่เมื่อเวลามีเซอร์เจ็บอ่ะคนที่เจ็บจะเห็นออร่าเราระยะ 96 เมตรนะคือเอาไว้ลากใส่เพื่อนดีๆนั่นเอง <laughs> คือเราเล่นเอาไว้หาคนฮิวเนาะเพราะว่าเราจะฮิวเพื่อนเร็วขึ้น 10%น่ะแต่ว่าก็เลอะเทอะอยู่ดีอะเอาโทเทมบูนแบบฮิวตัวเองมาน่าจะโอเคกว่านี้นะแล้วก็ perk สุดท้ายจะเป็นโทเทมพรทฤษฎีมืด เมื่อเวลาเราอยู่ในเขตโทเทมพรน่ะเราจะได้รับสถานะวิ่งเร็วขึ้น 2%นะคืออันนี้ดีเลยมันช่วยได้เยอะมากตอนวนไม้อะโอเคก็ จบในส่วนของเซอร์ไปเนาะคือ perk ที่ดีก็แค่โทเทมพรอีก2 perk ที่คือ เลอะเทอะชิบหายเลยไม่ต้องไปใช้ก็ได้อะ ใช้ perk แบบ meta ตัวเองแต่ยากแทงหลัง Borrowed Time น่าจะดีกว่า โง่น้อง มีพูดจากท่อด้วยนะ <laughs> โคตรเท่จัด แล้วก็ในส่วนของน้องชาดาโกะ perk แรกก็จะเป็นตะขอหายนะความเชี่ยวกาจโถมกระหน่ำเมื่อเวลาเราแขวนที่ตะขอสีขาวอะถ้าเกิดมีคนมาช่วยเขาลงมาเซอร์อีก3คนที่ไม่ได้โดนแขวนอะจะเผยออร่าเป็นเวลา7วินะถือว่าโอเคเลยช่วยได้มากเลยหลายจังหวะ perk ที่2ก็จะเป็นพายุอำมหิตที่เมื่อเวลาเซอร์ปั่นไฟได้ 90% อะจะเกิด skill check แบบยากขึ้นมา และถ้าเกิดเขากดพลาดอ่ะเครื่องจะโดนกั้นเป็นเวลา 20 วินะอันนี้ก็เลยเถอะไม่ต้องใช้ใช้ชีวิตคนตายน่าจะดีกว่า perk สุดท้ายก็จะเป็นเสียงเพียกจากท้องทะเล ชื่อ perk อะไรวะเนี่ยเมื่อเราทำการกระทืบเครื่องปั่นไฟ เครื่องจะลดไวขึ้น 200% เลยนะคือเหมือน rune เลยอ่ะคืออันนี้ผมชอบมากเอามาแทน rune ได้เลยคือไม่ต้องมีโทเทมไฟด้วย แต่เราต้องแลกกระทืบเพื่อเพลินๆเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดจะให้เครื่องลดไวอ่ะแล้วก็ในส่วนความสามารถของน้องก็ยาวเป็นหางว่าวเลยแต่ พูดได้เลยว่าไปไม่สุดสักทางเลยฮะจะสรุปให้ฟังแล้วกันคือ skill คลิกขวาของน้องอ่ะ จะเป็นเข้า phase กับออก phase เหมือนคล้ายๆ The Wraith ไม่ก็ Ghostface เนาะ คือเวลาเราเล่นกายอ่ะเราจะไม่มีเสียงหัวใจนะแต่ก็ยังพอเห็นตัวอยู่แบบลางๆอ่ะแล้วก็ตอนที่เล่นกายอยู่อ่ะเราจะสามารถ warp ไปที่ทีวีได้เนาะ อันนี้ feel คล้ายๆกับ Demo เลยแต่ไวกว่า แล้วก็มีทีวีวางไว้ตาม map ให้ด้วย แล้วก็ตอนออกจากทีวีมาก็จะพุ่งไวขึ้นนิดนึง feel คล้ายๆ The Wraith เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเรา warp ไปที่ทีวีอ่ะ แล้วมี sur อยู่ในระยะ 16 เมตรตอนเรา warp อ่ะ เขาจะติดคำสาปนะ แล้วถ้าแถบคำสาปเต็มอ่ะ เราจะสามารถ mori เขาได้เลยถ้าเกิดเขาล้มอ่ะ ไอ้ชี่มัน jump scare พี่
โอเค โจซ่าเลย
อ๋อตายเลย แต่เราต้อง warp โดนเขาประมาณสัก 6 รอบแหละ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ sur สามารถปลดคำสาปได้โดยการไปที่ทีวี แล้วก็เอาม้วนเทปออกมา แล้วก็ไปใส่ที่ทีวีเป้าหมายเนาะ จะลดคำสาปลง 3 โทเค็น แล้วถ้า sur ที่ถือม้วนเทปอยู่อ่ะ เขาจะสามารถไล่ปิดทีวีได้นะ ก็ไม่ให้น้อง warp ได้แหละ แต่ถ้าเกิดยิ่งปิดก็ยิ่งโดนคำสาปนะ ฉะนั้นก็ปิดเท่าที่จำเป็นก็พอไม่ต้องไปฝืนปิดทุกอันหรอก ไม่งั้นเดี๋ยวโดน mori คุมอ๋อ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของน้องซาดาโกะเนาะ คือความเก่งอยู่ที่การ warp ไปมาระหว่าง map ได้อะคือพอคุมโซนได้อยู่ แล้วก็การกดดัน sur จะอยู่ที่การ warp โดนเขาอะให้เขาติดคำสาปอะก็ทำให้เขาต้องวิ่งหาม้วนเทปเพื่อจะได้แบบปลดคำสาปเขา แต่ข้อเสียใหญ่ของน้องเลยคือน้องเป็นตัวเดินตีจ๋าๆเลยไม่มี skill อะไรแบบสำหรับไล่เลยอะ นี่แหละคือข้อเสียของน้องอะมันไล่ยากอะสำหรับ sur ยุคนี้ โอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราก็ดูในเกมดีกว่าเนาะ Let's go ดู มาให้ตายหาห้องอยู่ชาติครึ่ง ผมจะเป็นบ้าแล้วเนี่ยคือหาจนแบบโหนี่จะตีหนึ่งแล้วมึงเนี่ยโหกว่าจะได้ตัดกว่าจะได้นอนอีกยันเช้าเลยมั้งเนี่ย พรุ่งนี้แบบเข้างานเช้าด้วยนะโอเค คือผมก็ไปอัพแต้มมาก็เสียไปประมาณสัก1.5 ล้านเลยมั้ง perk ที่ผมเอาไปก็จะมี perk พื้นฐานของตัว ชาตากุเนาะแต่ perk ที่ผมจะมา combo อะคืออุ้มมังกรอะเอามา combo กับ perk อะไรนะ perk เนี่ยเสียงเพียกจากท้องทะเลที่ว่ากระทืบเครื่องแล้วเหมือนจะติด rune อยู่อะคือมันเหมือนเป็นการบีบ sur ต้องมาแบบแตะเครื่องอะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้ใช้ perk อุ้มมังกรอยู่ คืออุ้มมังกรเนี่ยถ้าเกิดเขาแตะเครื่องตอนที่เราหลังจากที่เรากระทืบไปอะเขาจะติดปล่องกำบังนะไม่รู้จะได้ใช้ไหม แล้วก็ add-on แดงคือถ้าเกิดเรามุดออกไปจากทีวีอะแล้วเวลาเขา อยู่ในรัศมี 16 เมตรเราจะเห็นออร่านะแล้วก็ add-on เขียวนี่คือเราจะพุ่งไกลขึ้นหลังจากออกทีวีมา <laughs> โอเคไม่รู้จะได้เล่นไหมแต่ตัวละครตัวเนี้ยความเก่งมันคือการ warp ทีวีฮะ คือยิ่งเราแบบ warp ใส่ sur มากเท่าไหร่อะถ้าเกิด stack เขาเต็มคือเราสามารถฆ่าเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบ เดี๋ยวดิสมันเด้งนะโทษที คือเราสามารถเขาเลยนะเราสามารถฆ่าเขาได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องแขวนเลยอะมันคือมันค่อนข้างเก่งอะ แต่คือถ้าเกิด sur ที่เขาแบบไม่รู้อิโหน่อิเหน่นี่คือแบบโดนเรา mori อมคมเลย <laughs> ประมาณนั้นมาจะเดินสักทีอะพบกับความซ่าๆของจอแล้วออกด่าน The Nurse ด้วยเนี่ย หมาเริ่มมาก็หาคนก่อนเลย คือตอนนี้เราอยู่ในโหมด เลนกายนะคือเขาจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจอะแต่เขาจะเห็นออร่าป๊อปแปะๆของตัวเราอยู่นี่ไงเจอ คือผมบอกว่า sur ใหม่อะมันเหมือน เดี๋ยวมันส่องไม่ได้เพื่อนมันไม่ใช่ The Wraith คือมันเหมือนอะไรนะ Trickster เวอร์ชันแบบเป็น Sur เลยคือมันหล่อมากเลยนะ หมาเพื่อน fade ตามมา คือแต่ตอน fade มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้พุ่งไกลเหมือน The Wraith นะ หมาเพื่อนเรียบร้อยทีวีเรา ปั๊บได้นะ เนี่ยแต่คือผมชอบหนึ่งคือ ตอนออก fade คือมันไม่ได้ช้า หมายเพื่อนคือเราต้อง warp ทีวีอ่ะนี่ไงเจอ warp ใส่แล้ว หมายเพื่อนเราจะง้างไกลได้แค่ไหนสวัสดีเพื่อน โอเค เขาจะใส่เทป โอ้โหให้ตาย เขาจะล้างคำสาปตัวเองตอนนี้เฟลิกติด คำสาปแล้วเหมือนกัน รู้สึกมันเราจะต้อง ทำแบบ8รอบเลยไม่ใช่8ดิ6รอบอะเราจะโมลิเขาได้นะ คือเราต้องแบบ กดดันเซอร์ให้มากที่สุดอะ หมาใครอยู่ไหน เรา warp ส่งๆไม่ค่อยได้เนี่ย เดี๋ยวมีเมื่อกี้มีคนปั่นเครื่องไกลปะ warp มามีเครื่องใกล้ดิไม่มีพุ่งมา มันพุ่งไกลมากอะได้ feel เหมือน The Wraith เมื่อก่อนเลย โอเค ไหนไปไหนไม่เครื่องระเบิดอะมีคนปั่นปะไม่ใช่ warp กลับเลยเรารอออร่าก่อนนะโอเค warp ไปเลยฮะ ไม่รู้ใครติดออร่ามั้งติดไหม ไม่ติดเลย โอ้พุ่งอย่างไกลอะพุ่งเหมือน The Wraith เลย สวัสดีเพื่อน เอาคนนี้แหละ คือผมยังกะระยะ การ fade พัฒนานี่ไงมีเครื่องอยู่ใกล้ดิ warp เลยอะ คือเราต้องกดดันอะให้เขาติดคำสาปให้ได้อะ เฟลิกสวัสดีเพื่อนโอ้โหง้างแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไกล ไกลไปไกลมากเฮ้ยอุ้มไปเนาะ คนไม่มีแทงหลังนะเพราะเขาเล่นตัวละครคลาสสิกอ้าวไม่มี มีก็สวย มาเพื่อน fade มาไม่รู้ใครอยู่ไหนอะ ทีวีเหมือนเขาไล่ปิดอย่างเดียวเลย นี่ไงเจอละ ไม่ใช่เจอละเจอตัวเป็นตนเลยอยู่นี่ พุ่งมา ไม่เห็นออร่าใครเลย โอเคไม่เป็นไร คือนี่คือ fade เรื่อยๆอะมา คือต้องกดดันเขาอะนี่ไงเจอมาพุ่งไก่นะมา <laughs> พุ่งไวมากโอเคคนนี้ติดคำสาปแค่ขั้นแรกอยู่ ไหมคมมาเอ้ยไม่ยอมลงไม้ด้วย มาเพื่อนตัวเราตีอะนะ เดี๋ยวพลังขึ้นเต่าไปโดน ไอ้เปิดล่าเพื่อน เราเปิดกรอบนี่ไงเห็นทุกคนเลย ฉีกไหม ผมต้องต้อนเขาอะต้อนเขาไปอีกฝั่งหนึ่งอะ เดี๋ยวไปเดินช้าเนี่ยบั๊กปะเนี่ยหรือปกติโอเคได้วับได้ละ ติดออร่าหน่อยสูเรียบร้อยอยู่ไหน โอ้คนนี้ไม่ได้อยู่ในนั่นด้วยโอเคกระทืบก่อน ใช้ perk เนาะ มานี่ไงเครื่องนี้มันยังเหมือนเบลเลยล่ะ เครื่องนี้จะเหมือนติดรูนะนี่ไงเจอ เดี๋ยวโทเทมพร โทเทมวิ่งไวอะผมต้องทำลายก่อน คือมันเป็นโทเทมใหม่อะเขาจะวิ่งไวขึ้นที่ผมโดนจูยับแน่ มาเพื่อนเดินไวนะไปที่ไหนล่ะ เอ้ยกำลังขึ้นเต่าไม่ได้ บวกกลับมา รอบหนึ่งรอบหนึ่งเอาจนหลงกลับมา เดี๋ยวเดินติด ลงไหมโอเคต้องนั่นแหละ เฮ้ยเขาย่อส่องไฟด้วยนะประเด็น ใจเย็นน้องเบา ถ้าเกิดเข้ามาเล็กผมจะต้อนนะโอเคสวยเรียบร้อยเข้ามาเล็กละ น่าจะได้นะ ถึงบ้าน16 เมตร อ้าวสวัสดีเพื่อน <laughs> เขาก็มาหาเฉยเลย คือต้องต้อนเรื่อยๆอ่ะ คนนี้น่าจะขั้น2อยู่ ไอ้ perk อุ้มมือมังกรน่าจะเลยเธอไม่น่าจะได้ใช้ แต่เครื่องน่าจะดับไปนะที่ผมกระทืบไว้อะ มา นี่ไงเขาเรียกมันติด ต้อง warp ตรงเนินนะเพราะว่าใกล้ที่เขาปั่นมาก warp มา เผื่อล่าหน่อย เอาเอ็นดอนเอ็นดงเลยล่ะ เอาเอ็นแดงสักอย่างแต่ไม่ได้ใช้เลยอ้าวอยู่ไกลเกิน มีคนอยู่ข้างบนผมต้อง buff ใส่เรื่อยแต่เนี้ย คือเล่นแบบคล้ายๆ Demo คล้าย Demo หน่อยเนี่ย ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่เจอใครเลย warp รัวๆแล้วไม่สนนะ คือ fade เรื่อยๆ fade แล้วก็ warp รัวๆรัวๆตอนเนี้ย เดี๋ยวนี่ไงออร่า นี่ไง เอาวะเพื่อนไปไหน จะฮิวเหรอ ผมต้องบีบคนเนี้ยเพราะคนนี้ ติดคำสาปมาอยู่ เอาวะเฟลิก เฟลิกจะเบียด นะผมต้องโมลิคนสักคนหนึ่งให้ได้ดิ <laughs> ตอนนี้เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะ เฟลิกฉีกไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะ buff ไปหาเฟลิกช่างมันนะไม่เป็นไร โอเคผมต้อง เอ้าสวัสดีเพื่อนฉีกไม่ได้เขาตายยากเฉยเลย มาใครก็ได้แต่เนี้ยมา พลังคลื่นเต่าสะท้านฟ้ามา เพื่อนผมต้อง fade ที่ซีวีอะทีวีละน่าจะเลยป่ะอันนี้ไม่เลย เดี๋ยวทีวีถูกปิดโอ้โหให้ตายนี่เป็นคนปิด โอเคช่างมัน ไม่ได้ไม่ได้แข่งได้ส่องไฟทันปะไม่ทันหรอก ทันนี่เกินไป แอนิเมชันในการ อู้มันแปลกๆอ่ะมันเหมือนโมลี่เลย ดีเพื่อนผมต้องใช้ skill โมลี่ใครได้ดิ หมาไม่รู้ใครอยู่ไหนบ้านเล็กปะวาร์ปมา เจอล่าไหม ไม่เจอใครเลยเครื่องขาว นี่ไงสเปอร์เราได้ใช้แล้วถ้าเกิดเรา ใช่ดิถ้าเกิดเซอร์เขาปั่นระเบิดอ่ะ เขาจะ เครื่องจะโดนกั้นอ่ะ ว่า perk ที่ปั่นอยู่นะ เดี๋ยวทำไมเครื่องนี้ไม่ใช่ทำไมไม่โดนพับ เดี๋ยวคนนี้ไม่เนี่ยที่ติดคำสาปอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าไปข้างบนนี้ คานออกมา เจ๊ ไอ้เอาว่ะคนที่รู้ไอ้หมอนี่มันรู้หมอนี่มันเซียน เห็นออร่าเจอ ไหนเลย สวัสดีเพื่อนไปไหน เห็นออร่าเป็น โทเทมตะขอให้นะเรา หลอยหน้าต่างหนุนกันแล้วนะ ยังไงคนนี้ที่ติดคำสาปเรา ต้องต้อนเขาอะตอนเนี้ยไม่รู้อีกทีสแต็กด้วย เดี๋ยวเครื่องบนมีคนปั่นอยู่อะเราขึ้นไป jump scare ดีปะ แต่เครื่องใกล้ติดแล้ว มาเพื่อน ปั่นอยู่ปะเนี่ยโอเคกระทืบก่อนจะได้ใช้ perk ด้วย มาเพื่อน สวัสดีสวัสดี <laughs> คนนี้มันติดเล่นโอเคทีวีเพื่อนรู้ โอเคผมไม่ยอมนะ ได้ไง มีคนติดอันนั้นเรา พวกมึงมังกรเหรอว้าไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ใครไหนด้วย ไม่ใช่เท้าเขาปั่นต่ออยู่ คนนี้ไงหมาเพื่อนติดมุมมังกรอยู่ไปไหนเพื่อน ติดมุมมังกรอยู่แล้วเขาไม่ยอมพับไม้ด้วยนะประเด็น มาเพื่อนนอนสองไปก่อน เอ๊ะแขวนมาแล้วก็ว้าไปที่ทีวีทันปะเนี่ย เยอะเสียงเลยแปลกๆว้ามา คือมันต้องรอทีวีเกิดใหม่ถ้าเกิดเราจะเล่นสายแบบโมลีจริงๆอ่ะสวัสดีเฟลิกติดทำซาบ ตีมา เข้ามาเล็กต่อหรือว่าไง มาเพื่อน คือเราต้องแบบหลอกไฟจ๋าๆเลย สวัสดีเพื่อนออกมาทำไมเอ่ย โดนตัน คือมันไม่ได้พุ่งไกลอะคือมันไม่มีเสียงหัวใจอย่างเดียวคือความปั่นตรงนี้แหละ เพราะว่าซื้อมันจะหลอนมาก คือจากเท่าที่ไปลองกับน้องมานะ ในแมททึบเขาต้องเปย์ไหมนะ ไม่โดน คือตัวมันเตี้ยผมกะระยะไม่ได้ มีคนช่วยแล้วมาว้าไปเลย ให้เขาตีคำสาปไปก่อนปฏิเนีย คือเนียนี่ไม่รู้อีกกี่คำสาปอะ โอเคเพื่อน รู้เรารู้ว่ามันตีคำสาปได้แต่คนนี้โมลีได้แล้วโมลีเลยกัน <laughs> บ้า เดี๋ยวละ โมลีหน้าทีวีแหละ เดี๋ยวโดนเซนเซอร์ <laughs> ไอชิบหาย ไม่มี jump scare ด้วยเนี่ย เท่จังเลยคือบ้านใหญ่มันไม่มีนั้นอะ อะไรนะ ทีวีอะ ผมไม่รู้คนนี้เหลืออีกกี่ stack อะเราถึงจะโมลีเขาได้อะ แต่คนนี้มีแล้ว warp มา น่าจะได้นะตรงเนี้ย เห็นปะ ไม่เห็นว่าล่ะแปลว่าไม่ได้ โอเคผมไม่ อะไรนะเข้าเฟสละ มาเพื่อนนี่แมทโล่งฮะตัวเดินติดด้วยไม่น่าทันละลงไหมมา นี่ยึกยักเหรอยึกยักเหรอ เชียต้องต้อนเขาอะ ตรงนี้เป็นตัวแบบกึ่งต้อนเนาะ ถ้าเกิดเราจะใช้กิลโมลี่จริงๆนะ เพื่อนไม่ได้ไม่มีทีวีแถวนี้เลย บ้านใหญ่มันไร้ทีวี โอเค หักไม้มาเดี๋ยวผม อ๋อผมไม่ได้อยู่ในเฟสผมงงเลยก็ไม่รู้ คนนี้ก็ไม่รู้ว่าตายยัง หวายเพื่อนนี่ไงเครื่องอีกเครื่องนึง โอเค อุ้มมา ลุงนี้น่าจะวาร์ปก่อนโอเคไม่เป็นไรอะ โอ้เสียงซื้อใหม่อุบาทจังเลยเดี๋ยวติดมันเย่อะไรก็ไม่รู้อะ คือถ้าเกิดเขาแบบปิดทีวีเยอะเกินไปอะเขาจะ ตีคำสาปเราจะโมริได้นะ มา ไอ้เครื่องนู้น ปะเนี่ยมา warp ไปอะ warp ส่งเลยดีปะ warp ไป ไหนก็ไหนอะเนาะ พุ่งไป มัน <laughs> พุ่งไกลอะนี่ปั่นได้เยอะ ถือไปก่อนเนาะให้เขาแบบ เหมือนติดรูนไปก่อน ตอนนี้คือเข้าเฟสรัวๆสวัสดีเพื่อน เห็นใครไม่รู้ ทีวีตรงนู้น warp ไป ตอนเขาติดออร่าให้ได้ดิ สวัสดีเพื่อน คนนี้ปะไม่น่าใช่คนที่สาม คนนี้ได้ยังไม่ได้ <laughs> คือเราง้างไกลเมื่อกี้โคตรปั่นเลยเหมือนเรียนเมื่อก่อนเลยอะโทเทมพรอะไรวะเนี่ย ไม่ดูเขาฮิวอยู่ไหนด้วย ปั๊บอะตรงนี้แหละเดี๋ยวโอ้โหตกใจเนี่ย มาตายหน้าทีวีสวัสดีเพื่อน เนี่ยคนที่สามเนี่ยได้ใกล้ติดคำสาปเต็มทนละ มาผมครอบเฟสรัวตรงนี้ทีวีมีไหมมีแต่โดนปิดไป ผมต้องอยู่แถวเนี้ย น่าจะอีกรอบนึงจะได้แล้ว ทีวีจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ยทำไมเลยใครก็วนกันนี่ไงทีวีมาแล้ว เดี๋ยวเราว้าไปนะ เดี๋ยวต้องเล่นไกลก่อนเดี๋ยว warp ทีวีเนี่ย มาดิ warp ทีวีมา ไม่ติดป้ารอบนี้ ยัง แต่ <laughs> เราง้างไกลนะ โอเคมูลี่เลยแล้วกันมา ไม่ได้ใช้แบบอันนั้นเลย skill ทีวี โอเคทีนี้ผมเก่งตัวโลเลยรู้สึกแบบ <laughs> โคตรเกลียดเลย jump scare เนี่ย โอเคมาเรียนแล้วสองคน นี่ตรงนู้นนะว้าไป ว้าไป เจ๊ ไหนใครอยู่ไหน ไม่เจอใครทั้งนั้น คนที่สองปลดคำสาปแล้ว คือผมว่ามันถ่วงเกมได้โอเคนะถ้าเกิดเราไม่หวังเรื่องจาโมริเขานะ คือมันต้องแบ่งคนไปไล่ปิดทีวีไล่ถอดเทปรัวๆมาผมก็วาร์ปรัวๆตอนนี้ไป <laughs> นี่ไงออร่า อะไรวะเนี่ย ออร่าอันแดงปะตอนนี้ผมยังใช้ไอ้นอนแดงไม่เป็นอะ ไม่รู้ใช้ไงด้วยนี่ไงเจอ หาเพื่อนเห็นตัวแล้วปะ ไม่เห็นล็อก เดี๋ยวเอาไปฝั่งนี้เฉยเลย <laughs> ตอนนี้ตัวเราแบบกระพริบปั๊บแป๊บแป๊บอะหลอกไฟมา พลังคืนเต่าสะท้านฟ้าไปก่อน เจ๊ อยู่ไหน คือผมอยากให้ตอนออกเฟสอะมัน พุ่งไปกว่านี้เดี๋ยวผมหลงปะเนี่ยดูปะ <laughs> ได้ยินเสียงร้องอยู่ใกล้เดี๋ยวเสียง Discord ให้ตาย รู้ไหมว่าคมอ่ะเอ๊ะ ข้างหน้ามีทีวีอยู่นะเขาจะไปปะเขาจะวนต่อเขามีที่ไปผมจะเข้าเฟสทำไมเนี่ย คือติดใส่จากเรทมาตัวละครนี้มันเดินตีนะ เฮ้ยคนนี้ถืออะไรอะถือเทปด้วย มา ผมหาเฟลิกไม่เจอเชี่ย
5 minutes later.
โอ้คนนี้อีกาขึ้นแล้ว เฟลิกน่าจะเนียนแล้วฮะไม่น่ามา จุกละมาของโมลิเลย เริ่มน่าเบื่อแล้วมันนานมาก เกมยืดเยื้อเอา โอ้โห โอ้เกลียดมากเลยเอโมลีเนี่ยชอบจำสแกเดี๋ยวออกได้ปะ โอเค ถ้าเกิดเขาเจอหลุมเป็นดวงของเขาแล้วกัน เดี๋ยว ไปข้างหน้ามาผม warp ใส่แหละบ้านเล็ก มาเพื่อติดคำสาปหน่อยลงหลุมกันได้โอเคตามนั้นนะคือเขาเนียนสู้อ่ะคือเขาอยากรอดอ่ะโอเคถือว่าตามนั้นแหละคือผมหาเขานานแบบนานจ๋าเลยอ่ะโอ้โหแล้วแต้มเกือบตันเลยนะ add-on แดงนี่คือแบบ ใช้ไม่เป็นอ่ะมันบอกจะเห็นออร่าผมไม่เห็นออร่าเลยโอเคก็ จีแล้วกัน
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。